โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่กับหนูนิดแล้วก็ปังปอนเนี่ยก็จะมากิน มาม่าถ้วยร้อนนะครับน้อนๆดูสิถ้วยโคตรใหญ่อะครับก็จะมีปลาหมึกด้วยแล้วก็เห็ดเข็มด้วยนะครับผมเราก็กินเหมือนชาบูนะครับเพราะว่าพวกเราก็ไม่เคยกินนะครับผมแบบนี้ไม่ต้องต้มน้ำร้อนนะครับผมมันมีแบบที่ทำน้ำร้อนในนี้เลยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเราก็มาแกะดูกันนะครับผมปอนเอาอันไหน
Okay.
เอาอันนี้ได้พี่
ฮะ พี่ขออันนี้
เอา
เนี่ยแกะมาก็โอ้สวยดีนี่ออกไป ก็จะได้แบบนี้นะครับผม โอ้มีช้อนด้วย แล้วก็น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะฮะ
ในที่สุด
เดินออกมาเลย
นี่นะครับผมข้างในจะเป็นที่ทำความร้อนนะครับผม
แกะถุงออกก่อนพี่
ใช่ไหม แล้วก็วางเลยใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วผมแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางครับผมแล้วก็เติมน้ำอันนี้ก็จะเป็นมาม่านะฮะ
เอาก้อน
ก็ตอนนี้นะครับเราก็แกะออกมาแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่ทำความร้อนนะครับผมนี่ก็เป็นมาม่าของเรานะฮะ เราเติมน้ำกันเลยนะครับผมพี่ขอเติมน้ำก่อน นี่นะครับ เติมแล้วมันจะพองครับผมนี่นะฮะโอ้เอาละครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ร้อนจริงทุกคนดู
น้ำเค็มด้วย
กดเอาเติมของนิด โอเคนะครับของพี่ก็ได้แล้วนะครับผมแต่พี่ขอใส่ผงกันเลย
Okay.
นี่ก็จะเป็นผงนะฮะ นี่นะครับปล่อยทิ้งไว้
เอาน้ำเย็นเหรอ
มีเห็ดขมด้วยเห็ดเข็มด้วย เห็ดขมว่าซ่านผมของพี่บอยเป็นแบบนี้ ปลาหมึกเราจะสุกไหมวะจะสุกบ่เนี่ยพี่จะใส่ปลาหมึกคนละตัวนะผมปล่อยทิ้งไว้5 นาที15 นาที นี่ครับผมปลาหมึกของเรา
ดูทุกคน
เอาปลาหมึกปอน เอาเครื่องปรุงใส่โอเคครับผมพี่ไม่รู้ว่าปลาหมึกพี่จะสุกหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็รอประมาณสัก15 นาทีนะผมเพราะว่าเราเนี่ยใส่เห็ดเข็มไปแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับผมเราต้องใช้เวลานานนะครับผมกว่าจะสุกพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสุกจริงหรือเปล่านะครับผมแล้วเราไปดูกันว่ามันจะสุกจริงหรือไม่นะผมเราก็นั่งรออย่างนี้แหละ15
Okay.
นาทีแล้วดูกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลา15 นาทีแล้วนะครับผมก็เรามาเปิดดูพร้อมกันว่าจะสุกหรือเปล่านะฮะเปิดดูดิ
ไปสุกพี่
มาม่าในสุกแล้วนะครับผมปลาหมึกพี่บอยไม่รู้สุกหรือเปล่าต้องลองเราลองชิมน้ำก่อนชิมน้ำครับผม
อร่อยพี่
อร่อยเฉยไม่คิดว่ามันจะสุกนะเนี่ยสุกเฉยอ่ะเห็ดหายอ่ะ
ของนี้
นี่นะผมเดี๋ยวพี่กินเห็ดก่อนเลยนี่ครับผม
กินมาม่า
เห็ดกับมาม่ามันเหมือนกันก่อนนี่นะครับผม
กินเห็ดกินเห็ด นี่ทุกคนเห็ด นี่เห็ดทุกคน
อร่อยเฉย น้องๆก็ลองไปซื้อกินดูนะครับผมลองไปทำกินดูสนุกด้วยอร่อยด้วยนะครับตอนเปิดปลาหมึกด้วย
กัดหัวเลยเหรอพี่ นี่นะครับทุกคน กัดไม่ได้พี่
ปลาหมึกของนิดเปิด
โอ้น้ำในร้อน24 ชั่วโมงจริงๆถูกไหม
ไม่ได้
เป็นไหม
ร้อน ทุกคนปลาหมึกสุกเฉย
พี่สุกหรือเปล่านะ นี่นะครับผม
เขาทำลวดลาย
ฮ้อน
ร้อนๆเลยครับทุกคน
งั้นเขาจะเรียกว่าถ้วยร้อนเหรอครับปอนไม่อ่านดูเหรอมันเขียนไหมเขาเขียนว่าถ้วยร้อน
เห็นไหมครับ
ครับผม
นี่พี่ปลาหมึก ร้อนๆโคตรอร่อยอะครับพี่ปลาหมึก
นี่นะครับผมปลาหมึกของเรานะครับเราจะมากินว่าสุกหรือไม่นะครับ
สุกไหมพี่
สุกเฉย นี่ครับผม มีทั้งเห็ดเข็มนะครับผมแล้วก็มาม่าด้วยแต่จะกินยากนิดนึงมันร้อนครับทุกคน
เจ็บปากเจ็บปากไม่ได้
น้ำสุดยอดว่ะ
โคตรอร่อยเลยโคตรนิ่ม
ร้อนจริง ทั้งร้อนทั้งเผ็ดครับตอนนี้แต่น้ำเนี่ยอร่อยจริงนะครับผมของพี่เป็นรสแจ่วฮ้อนนะครับ
แต่ของพี่เป็นรสหม่าล่านะครับ
ของนิดชาบูน้ำดำนะครับ นี่นะครับก็ง่ายก็เหมือนพี่บอยมากินมาม่าให้ดูนั่นแหละ
ใช่ไหม
น้ำอร่อยครับ
มีความสิ้นสุดไหมเนี่ยช่วงนี้
พี่จะเปิดตรงนี้เลยนะฮะปลาหมึกขอเป่าหน่อยละกัน ใช้มือเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เป็นไงบ้างวะ
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดพี่
พี่บอยกินไหมอันเนี้ย
เห็ดหูหนูนะอร่อยกินด้วยนี่นะครับผมพี่กินปลาหมึก
นี่ครับทุกคนปลาหมึกคำเดียวโต
พี่โตกว่าอีกครับผมคำโตๆ
กระเด็นไปหมดเลย
สุดเกิน
ร้อน
อร่อยเฉยครับจะหมดแล้วทุกคนดู เฮ้ยเหลือเห็ดเข็มด้วยเนี่ยครับผมพี่ชอบมาก เห็ดเข็ม
ทุกคน
โอ้โหเผ็ดจริงต่อเลยครับเนี่ย
น้ำตาจะไหล
เข้มข้นกว่ากันครับผม
แล้วก็ ต้มเพิ่มได้อีกหลายห่อ
ใช่มันต้มได้เรื่อยๆนะครับผมเราเติมน้ำมันก็ต้มได้เรื่อยเลยชิมน้ำหน่อยนิดอร่อยไหม
จวนเจียนนิดหน่อย
ของนิดมันหวานว่ะนี่ขอเป็นคำสุดท้ายแล้วครับ คำสุดท้ายดิปอนปิดคลิปกัน
เยอะๆเลย
กินไม่หมดหรอกเยอะเกินทุกคนนี่แสบท้องมากแล้วนี่นะฮะ
อืม
โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาม่าถ้วยร้อนนะครับผมก็ถือว่าอร่อยมากนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับผม